สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เปิดคลิปมากอะ เสียงเหวียนเป่าเร่งเลยพี่น้องเลย หาลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถกว้างนะครับ เปิดคลิปมากกับมาที่วัดมณีโชคนะครับ
รวมพร้อมกันพร้อมกันนะโยมนะตั้งใจนะ
อันนี้ก็ ได้ย่างมา เป็นงานใหญ่นะครับ งานใหญ่ วัดมณีโชค
บันไดเทียนเข้าไปนะครับ
เป็นงานแบบ
เทียนเงินเทียนทอง
งานยังวะเฮ้ย
ให้เงิน
งานยัง
ได้เห็นนะครับ
วีระโชค
วีระโชคเข้าใจอยู่
สวัสดีค่ะ
มีความเชิญ
งานแบบ
เชิญลงกระเป๋านะครับ
ใส่แม็กก่อนพี่น้องใส่แม็กก่อนเด้อ
เยอะมาก
มาซื้อมา
บูชาเทียน
เอามา
ที่นะครับแขวนในสายนะครับเมื่อวันเกิดวันใดนะครับ
คนเยอะค่ะทุกคน วัดนี้คนเยอะมาก
มีไว้ให้ด้านซ้ายด้านหน้าในวางได้เลยครับ
แต่ว่าล่ะยินเสียงชัดเจน
เช่นกันนะครับ
ได้ยิน
ชื่อ
โอ้ยเพิ่งใส่ไกลดอก
จะมีเจ้าหน้าที่
หายใจบ่ออกพี่น้อง
หายใจบ่ออกคนนะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับปัจจัยใส่ตู้ที่หูน้องแมวได้เลยนะครับ
Stop สิ
บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วเนาะ
รู้บังดังพร้อม
มื้อนี้ก็มีโอกาสก็ได้ได้มาถ่ายนะครับ
เรียนเชิญนะครับท่านใดเพิ่งมาใหม่นะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้ได้นะครับ
มีโอกาสก็เลยได้มาถ่าย ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ
หัวสายสิญจน์
เสร็จแล้วนะครับมาบูชาเทียนประจำนี้ชื่อนามสกุลนะครับ
โอ้วันนี้คนเยอะมาก
เสร็จแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ครับคอยบริการแขวนให้ท่านนะครับ หรือใครมีความประสงค์จะแลกตังค์มาที่จุดแลกตังค์ได้เลยนะครับเรียนเชิญนะครับ
ไม่
ลูกนิมิตบนบัวสดแต่ก็เรียนโยมนะ หนึ่งพันบาทนะสองพันบาทหรือสามพันบาทก็เรียนเชิญเจริญ
เรียนเชิญนะครับ
ยี่สิบ
เฮ้ย
เรียนเชิญนะครับ
สำหรับลูกนิมิตหนุนดวงชะตา
เฮ้ย
ท่านใดเพิ่งมาถึงนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้นะครับ
เสริมดวงตัวนี้เนาะ
ได้เดี๋ยวค่อยทำตรงนี้ ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็
ร้อยเจ้าหน้าที่
บ่บ่ไปดูล่ะ
ช่วยจัด
เพชรล่างนี่แหละ นะครับเพิ่งว่า มีการเสริมดวงกันนะครับ
เรียนเชิญนะครับท่านใดเพิ่งมาถึงครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนได้นะครับเรียนเชิญนะครับ
เป็นที่ระลึกว่า
ใครชอบนะครับ ใส่ด้านหูน้องแมวด้านนี้นะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้ก่อนนะครับด้านนี้จะเป็นน้องแมวฝั่ง
คนก็หลายได้อพี่น้อง
บูชา เทียนนะประจำวันเกิดนะครับใส่หูน้องแมวเช่นกันด้านซ้ายจะบูชาเทียนนะครับให้เรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับ
บริเวณงานนะคะ
ปะโต ปะโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตัง
น้ำอัดลม
เบี้ยทองเต็มนี่
โอ้ลูกชิ้นน่าอร่อยมาก
ว่านะ มันถือ ลูกปีงเลย
เชิญนะเศรษฐีรอบใหม่นะโยมนะเศรษฐีรอบใหม่นะเข้ามานะสำหรับท่านที่
ไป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 ให้ห่อน
จะตัดสายลูกนิมิตหนุนดวงชะตาตัวเรานะโยมนะ อ่าเศรษฐีรอบใหม่นะโยมนะเศรษฐีรอบใหม่อีกสิบท่าน บูชาเจ้าหน้าที่ได้เลยท่านนู้นจ้ะ คุณโยมเพชรมณี ทินระนะอาจจะเป็นเจ้าภาพฝาลูกนิมิตนะหนึ่งพันบาทนะนุนานะร่วมกันโมทนากับเศรษฐีโยมเพชร
ว่าเนี่ยกับมาดูพี่น้องมา
นะครับถ่ายรูปได้เลยนะครับ เรียนเชิญได้นะครับหรือว่าเรียนเชิญได้นะครับ
ท่านสุดท้าย
เชิญนะครับท่านใดต้องการมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนหน้าช่อก่อนได้นะครับหรือจะแลกจุดแลกเงินแลกได้นะครับ
นะ
ลูกนิมิตหนุนดวงชะตาในยมนารูปละหนึ่ง
ยี่สิบบาทต่อวันเกิดเรานะครับ
ไป วังนาคิน
ตัวเรา
เลือกก่อนปีนะครับจุดก่อนนะครับ
วังนาคินอยู่ทางโน้นค่ะ
จุดตรงนี้นะครับ
อยู่ด้านซ้ายมือพระประธานสด
กันสะเทือน
จุดจุดไฟถ้ามีไฟแช็กเราจุดได้นะครับ
ท่านกำลังเติมลูกบาศก์ ให้ ท่านใดจะทำงาน
แล้วก็ว่าขาดป้ายสีแดงตามตารางเกิดตามจบกำลังวันนะครับ เสร็จแล้วค่อยนำไปลอยประทีปนะครับ
อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกของอุโบสถ
อ่ะทำไมไม่ถ่ายตรงนี้ล่ะลูก
อ๋อนะ
ก็เรียนเชิญสามารถที่จะร่วม
เจดีย์ผาง
บริวารนะซึ่งถือว่าเป็นลูกนิมิต
ตรงนี้เป็นบนหนังโอ้นั่นไปกว้างนะครับ กว้างมากเลยครับ ไปทางเราพุ่นปะ มาเพิ่นขยางให้มันเหรอ เฮ้ย เขายังไงเนี่ย เฮ้ยเขา ก็เดินให้ เดินสามจบ สามบทบ่เวียน ว่ายังไงเลย
เขาเดินรอบ รอบองค์พระสามรอบ
ใจเย็นอยู่บ่ ถ้าบุญนี่นะ เพิ่นไปไปย่างเพิ่นไปไหนไป อ่านทนอ่านบ่ไล่ตา ไป นะครับนะผมบอกแล้วก็จะปิดคลิปด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กันใหม่นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ